เกรซินลี่เิระเดชวรโชตซีอโอกิมมี่อิงคว้ารางวัลซีโอไทยแลนด์อวอร์ด2022พร้อมเดินหน้าพัฒนาศักยภาพการศึกษาไทยสู่ระดับสากลเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจคนเก่งค่ะสรรุณเกรซินลี่จจระเดชวรโชตค่ะซีอโอกิมมี่อิงค่ะเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับด้านการศึกษาสถาบันกิมมี่อิงล่าสุดค่ะได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลซีโอไทยแลนด์อวอร์ด2022ในสาขาผู้บริหารธุรกิจด้านส่งเสริมและพัฒนาบริหารธุรกิจภาคเอกชนค่ะโดยคุณเกรซินลี่เปิดเผยว่า ดีใจและภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะโดยสถาบันกิมมี่อิงค่ะมีทีมท็อปอยู่ระดับโลกค่ะมาช่วยสอนให้ผู้ที่ต้องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศโดยเป็นสถาบันสอนวิชาค่ะที่ดูแลทั้งระบบเพื่อให้ผู้เรียนค่ะสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนําระดับโลกรวมถึงมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศค่ะนอกจากนี้คุณเกติลลี่ค่ะยังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าที่นี่ค่ะมีสอนหลักสูตรเทียบวุดม6โดยจะสอบใน4วิชาและสามารถยื่นสมัครเข้ามหาวิทยาลัยได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเกรซิลี่จิระเดชวรโชนะคะเป็น CMO ของสถาบันกิฟต์มีอิงแล้วก็แบรนด์เกรซิลีนอินเตอร์เนชั่ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยนะคะที่ทําให้ทางสถาบันแล้วก็ทางแบรนด์นะคะได้รับรางวัลนี้ค่ะก็เทคนิคในการบริหารแบรนด์ให้ประสบความสําเร็จนะคะก็อย่างของเราอะค่ะก็จะมีทีนะคะที่เป็น ทางบุคลากรที่เขาจบมาจากออท็อปยูระดับโลกจริงๆอะคะ่ะมาช่วยดูแลน้องๆน,นะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยอยากเข้าท็อปยูหรือคณะไหนที่อยากต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เข้าท็อปยูได้ค่ะก็อย่างปีนี้นะคะอย่างรอบสอบอะคะ่ะที่กําลังสมาถึงก็จะเป็นรอบสองของจุฬาและธรรมศา,ศาสตร์อินเตอร์นะคะน้องๆเนี่ยเขาก็สนใจมาโรงเรียนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็น้องๆเขานะคะก็จะ ดูจากผลงานเก่าๆที่ผ่านมาหลายปีะคะ่ะว่ามีรุ่นพี่เขาที่เคยเรียนสถาบันแล้วนะคะสามารถสอบติด Top View, ท็อปยูทั้งในไทยและต่างประเทศได้ค่ะใช่ค่ะก็จะมีพี่ๆนะคะที่เขาจบจบมาจากออมหาวิทยาลายัยชั้นนําระดับโลกะคะ่ะมาคอยดูแลน้องๆค่ะก็จะเป็นการดูแลทั้งระบบเลยนะคะรายวิชาไม่ว่าจะเป็นออ IELTSAT นะคะ SOP Interview Written Exam เรือ e s เอ y เองก็ตามค่ะพูดตามตรงเลยนะคะจากสถานการณ์โควิดะคะทำให้นักเรียนมา ของเ,าเอยากาถ้าสมมติว่าน้องๆหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะอยากจะแนะนำเป็นคอร์ส GED ค่ะ GED คือการสอบเทียบวุฒิม6นะคะสามารถเรียนจบม6ได้ตั้งแต่อายุ16ปีแล้วก็สามารถยึ่นเข้ามาหาวิทยาลัยได้เลยค่ะดังนั้นนะคะเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งเรียนมไป เป็นระยะเวลา3ปีค่ะก็16แล้วก็เข้ามาหาวิทยาลัยได้ค่ะก็สามารถเรียนแค่4ีวิชานะคะก็จะมีภาษาอังกฤษ i l a ค่ะ Social s t u d y s Science แล้วก็ Math นะคะสอบแค่4ีวิชานี้ก็สามารถได้วุฒิมาหเพื่อยื่นเข้ามาหาวิทยาลัยได้ทั่วไทยค่ะเป็นออนไลน์ค่ะแต่ดูแล โดยตรงจากพี่ๆที่เขาจบจาก Top U มาโดยตรงค่ะน้องๆคนไหนนะคะที่อยากเข้า Top U ระดับโลกหรือข้ามาหาวิทยาลัยชั้นนําในไทยไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอินเตอร์หรือมาหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะก็ยังไงก็ฝากกิมมีอิงไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเพจ ig gimme_under_score_eng e e Give under_score_ing ได้เลยนะคะก็ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนอยากแบบอายุ16แล้วอยากเข้ามาหาวิทยาลัยเลยหรืออยากเรียนต่อปรติปโทต,ต่างประเทศหรือในไทยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาได้เลยะคะ่ะ